สวัสดีครับพบกับช่อง Tan Alright นะครับ วันนี้ก็พามากินร้านที่ง่ายๆแล้วกันเข้าถึงทุกคนแล้วก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละนะครับ
เลยนะครับ
แต่ว่าที่พามาเพราะว่า อ่าเขามีเมนูใหม่แล้วกันนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับเผื่อใครอยากมากินแล้วก็ทุกคนลืมไปนะครับ คือเมนูใหม่ของเขาก็คือเป็น Spicy Seafood Pesto นะเป็นไง นี่โอ้โหมีอะไรบ้างเนี่ย หอย ปลาหมึกนะครับ กุ้งมีแน่นอนซีฟู้ดนะครับ เพสโต้ก็คือเหมือนเป็นซอสโหระพานะเนี่ยกลิ่น หอมขึ้นจมูกขึ้นมาเลยนะแล้วอาหารไวมากเนี่ยแนะนำนะครับ มากินที่สาขา The Mall Ngamwongwan นะตอนนี้ เดี๋ยวเราลองชิมเลยดีกว่า ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ เป็นเมนูใหม่นะตอนนี้นะต้องมาลองนะครับ อืม อือหือ หอมโหระพามากอร่อย นะใครสายสปาเกตตี้ต้องต้องชิมเลยนะครับ แล้วก็ อ่า เราสั่งลองเป็นซุปซุปมาดูนะ เผื่อใครยังไม่เคยทานซุปมาเราลองสั่งมาให้ดูนะครับ ลองชิม นี่เห็ดเนื้อแน่นๆเลย นะครับ ลองชิม อือหือ เห็ดก็ อร่อยสดหวาน ครีมนุ่มนุ่มปากนะครับ แล้วก็ สเต็กเราสั่งเป็นสองอย่างมาเป็นสเต็กปลากระพงนะ เลือกเครื่องเคียงเป็นข้าวผัด พร้อมกับ ส้มตำนะมาคู่กันเลยนะ นะแล้วก็เนี่ยเพิ่มสิบห้าบาทคุ้มมาก ซึ่งส้มตำเนี่ยใครสั่งเผ็ดมากเผ็ดน้อย ระบุได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาสั่งเป็น คิว อาร์ code ละ นะ คิว อาร์ code ก็สั่งผ่านมือถือได้เลยนะครับ สะดวกนี้นะครับอ่า เดี๋ยวเราลองชิมเลย อันนี้ผมลองสั่งเป็น อ่า Honey Glazed Pork แล้วกัน ลองดูแล้วกันไม่รู้คืออะไร แต่น่าจะเป็นซอส ซอสอะไรวะ
น้ำผึ้ง
ซอสน้ำผึ้งเออ
ครับ
นะ อืม อร่อย อืม เหมือนเป็นซอสน้ำผึ้งผสมมัสตาร์ดอร่อยมาก นะครับ อืม เปิดเลยแล้วก็เอาข้าวผัดลองดูนะ กินคู่กับข้าวจะออกไทยๆหน่อยนะ อืมอืม ข้าวผัดยิ่งอร่อย หอมเนยมาก เนี่ยเขาเขาเป็นข้าวผัดผัดกับเนยนะ แล้วก็ส้มตำ ส้มตำก็จะเป็นตำไทยนะตำไทยนะไม่ไม่มีปลาร้านะครับ แต่ก็เลือกเผ็ดมากเผ็ดน้อยได้นะครับลองชิมดู อื้อหือ อื้อหือ อร่อย เห็นเป็นร้านสเต็กงี้นะ ส้มตำเหมือนกับร้านอีสานข้างทางเลย ใช้ได้นะครับ แล้วขอลองปลานิดนึงแล้วกันนะ เป็นปลากระพงนะครับ อันนี้ปลากระพงย่างนะ อ่า จิ้มจิ้มกับซอสนิดนึงแล้วกันปึ๊บ อื้อหือ หิวนี่คืออร่อยทุกอย่างเพราะหิวนะครับ คืออย่างนี้ แนะนำเลยนะ คืออาหารทุกอย่างมาไวแล้วก็สดอร่อย ที่สำคัญคือราคาไม่แพงนะครับ แถมสั่งง่ายด้วย ผ่าน คิว อาร์ Code ไม่เกิน สิบห้านาทีมาแล้วนะครับ นี่ถ้าใครอยากจะบีบมะนาวก็ได้นะ ก็แนะนำนะครับ ตอนนี้มีที่สาขา The Mall Ngamwongwan นะครับ เขาน่าจะเพิ่งเปิดใหม่แหละ แล้วก็อยู่ชั้นสามนะ เผื่อใครขึ้นไปชั้นห้าหาไม่เจอนะครับ นะ ไว้ถ้าใครชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่อง Tan Alright นะครับ สวัสดีครับ